แผนการรับค่าการตลาดของแอปพลิเคชันน้องใหม่ค่ะ แอปพลิเคชัน givemore นะคะ แอปพลิเคชัน givemore เองนะคะ มีการจ่ายแผนรายได้นะคะ ตรงนี้ทุกๆ 15 วันค่ะ คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เนี่ยตัดรอบ 1 ครั้งละนะหลังจากนั้นคำนวณ 5 วันค่ะ วันที่ 20 เงินโอนเข้าบัญชีละ และวันที่ 16 ค่ะถึงสิ้นเดือนนะคำนวณ 5 วันวันที่ 5 เงินโอนเข้าบัญชีนะคะ วันนี้มาดูกันค่ะว่าเราจะรับรายได้กับ givemore ได้ง่ายๆยังไง เริ่มต้นเลยค่ะ สร้างรายได้กับ givemore เพียงแค่คุณเลือกไซส์ธุรกิจ 1 ใน 2 ไซส์ ไซส์แรกเลยคือไซส์ S ค่ะ หรือเรียกว่าไซส์ Start นะคะ ช็อปใช้สินค้าเพียงแค่ 115 คะแนนค่ะ ใช้เงินอยู่ที่ 1,250 บาทเท่านั้นนะคะและไซส์ที่ 2 คือไซส์ Business ค่ะ ตรงนี้เราให้ตัวย่อว่าเป็น B เนาะช็อปใช้สินค้าอยู่ที่ 500 คะแนนแต่ว่าใช้เงินลงทุนอยู่ที่ 4,800 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถเลือกสินค้านะคะที่มีคุณภาพจาก givemore ได้เลยนะคะแล้วมาดูกันค่ะว่าเราจะรับรายได้ได้ยังไงนะคะ อย่างวันนี้นะคะถ้าคุณเลือกเริ่มต้นกับ givemore เป็นไซส์ Start คุณแชร์ลิงก์เรียกว่าเราช็อปใช้สินค้าดีๆไปแล้ว แชร์ลิงก์นะคะ เรียกว่าเป็นลิงก์ทองคำเนี่ยให้กับเพื่อนๆ เพื่อนตัดสินใจเลือกรับเป็นไซส์ S เหมือนกัน คุณจะได้รับรายได้ 155 บาท โอนเข้าบัญชีนะคะ และถ้าเราแนะนำแล้วเพื่อนตัดสินใจเลือกเป็นไซส์ B เข้ามา คุณจะได้รับรายได้ที่ 675 บาทเลยนะคะแต่ถ้าคุณตัดสินใจค่ะเลือกเป็นไซส์ B ค่ะ แนะนำไซส์ S นะคะไซส์ S เข้ามาคุณจะได้รับรายได้ที่ 207 บาท โดยนะคะตรงนี้จะถูกแบ่งเป็น 2 ส่วนนะคะ 155 บาทตรงนี้นะคะ ถือว่าจะเป็นเงินสดค่ะ โอนเข้าบัญชีเราได้เลย แต่ 52 บาทตรงนี้ค่ะ เรียกว่าจะถูกนำมาเป็น e-voucher ให้ตรงนี้ e-voucher นะคะ ไม่ใช่คูปองส่วนลดนะคะ แต่ 1 e-voucher เท่ากับ 1 บาท คุณสามารถนำไปซื้อสินค้าในแพลตฟอร์ม givemore ได้เลยนะคะ และถ้าวันนี้เราแนะนำ B เข้ามาค่ะ จะได้รับรายได้ที่ 900 บาท เช่นกันค่ะ จะถูกแบ่งออกเป็น 675 บาทนี้ ถือว่าเป็นเงินสดค่ะ โอนเข้าบัญชีของคุณได้เลยนะคะ แต่ 225 บาทค่ะ ตรงนี้น่าสนใจมากๆ จะเป็น e-voucher มาให้เรากลับมาซื้อช็อปสินค้าในแพลตฟอร์ม givemore ได้เลยมาดูกันค่ะว่ารายได้จะเป็นแบบไหนนะคะ วันนี้ยกตัวอย่างจากแผนภูมิตรงนี้นะ ถ้าเราเป็นไซส์ B แนะนำเพื่อนที่เป็น B เข้ามา เราจะได้รับที่ 900 บาทถูกไหมนะคะเป็น 900 บาทค่ะ และวันนี้เราแนะนำเพื่อนเรียกว่าแนะนำตรงสัก 10 ท่านนะคะ เป็น 10 คนตรงนี้เราจะได้รับรายได้เลยอยู่ที่ 9,000 บาท นะ 9,000 บาทตรงนี้นะคะ จะถูกนะคะแยกเป็นเงินสด 6,750 บาทนะ โอนเข้าบัญชีของคุณเลยนะคะ อย่าลืมนะ เราเริ่มต้นกับ givemore เพียงแค่ 4,800 เท่านั้นถูกไหมคะ ยังไม่หมดค่ะ 9,000 บาทตรงนี้นะคะ ยังจะถูกแบ่งออกมาเป็นส่วนของ EV หรือ e-voucher อีก 2,250 บาทนะคะ 2,250 บาท ชอบใช้สินค้ากับ givemore ได้เลย ไม่ได้ใช้เป็นส่วนลดนะคะ เป็นรูปแบบนี้เลย แล้ววันนี้ถ้าถามว่าถ้าเราจะรับรายได้ให้มากขึ้นกับ givemore ล่ะ เราจะทำยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ วันนี้นะคะ givemore เองเริ่มต้นธุรกิจมี 2 ไซส์ และการที่จะรับรายได้ให้มากขึ้นกับ givemore เรามีคุณสมบัติให้คุณเลือกขึ้นนะคะทั้งหมด 2 ขั้นเท่านั้นเอง นั่นก็คือไซส์แรกค่ะ ก็คือคุณสมบัติ Manager นะคะคุณสมบัติ Manager การเริ่มต้นง่ายนิดเดียว อันดับแรกคุณต้องเป็นไซส์ B Business ก่อน และแนะนำตรงค่ะ 10 Business นะคะ มีใต้องค์กรนะคะ 50 Business แต่ถ้าหากว่าท่านตัดสินใจนะคะภายในเดือนกันยายนนี้ 2564 นี้นะคะ เพียงแค่ 30B ค่ะ 30 Business เท่านั้น คุณก็สามารถนะคะขึ้นเป็นตำแหน่ง Manager ได้แล้วนะคะ เพื่อที่จะรับรายได้ลิงก์เดิมนะคะ แต่มันจะมีมูลค่ามากขึ้น อย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณเป็น Manager ขออนุญาตใช้ตัวย่อว่า MA นะคะถ้าคุณเป็น Manager ส่งลิงก์ให้เพื่อนเพื่อนตัดสินใจเป็น S นะคุณจะได้รับรายได้อยู่ที่ 362 บาทค่ะ โดยนะคะจะแยกนะคะเป็นเงินสดนะคะโอนเข้าบัญชีให้เราอยู่ที่ 258 บาท และเป็น e-voucher ให้ค่ะอยู่ที่ 104 บาทนะคะเป็นแบบนี้ และถ้า Manager แนะนำนะคะ B เข้ามานะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะได้รับรายได้ถึง 1,575 บาทเลยทีเดียว ลิงก์เดิมของเรานะคะ จาก B แนะนำ B ได้แค่ 900 บาท แต่พอมาเป็น Manager ลิงก์เดียวกันเนี่ยค่ะได้ถึง 1,575 บาทนะโดยนะคะเป็นเงินสดค่ะ โอนเข้าบัญชีให้เราอยู่ที่ 1,125 บาท และเป็น e-voucher ค่ะอยู่ที่ 450 บาทนะคะยังเห็นภาพไม่ชัดเจนใช่ไหมคะว่าจะเป็นเงินหมื่นเงินแสนได้ยังไงนะคะมาดูจากแผนภูมิตรงนี้นะคะเริ่มต้นเลยวันนี้เราตัดสินใจนะคะแน่เรียกได้ว่าเป็นไซส์ B นะและมีติดตัวนะคะเรียกว่าเราแนะนำตรงนะคะ 10B นะ10 Business ด้วยกัน และที่สำคัญค่ะมีใต้องค์กรของเราทั้งหมด 30 Business ค่ะ ถือว่าเราเป็น Site Manager แล้ว เป็นคุณสมบัติ Manager แล้วนะคะ คราวนี้มาดูกันค่ะว่าเราเป็น Site Manager แล้วอย่างไรนะคะ วันนี้ค่ะ พอเราเป็น Manager เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณมาดูรายได้ วิธีการเป็น Manager เนี่ยง่ายๆเลย พอเราแนะนำเพื่อนนะ 10 คน เราช่วยค่ะ ทั้ง 10 คน หรือถ้าเพื่อนคนไหนยังไม่พร้อม เราเลือกช่วยคนที่พร้อมก่อน เห็นไหม วันนี้บอกว่าคุณ B3 พร้อมแล้ว เราช่วยคุณ B3 ให้เข้าใจนะกับแพลตฟอร์ม givemore ว่าเราคือห้างสรรพสินค้า แค่แชร์ลิงก์ส่งต่อก็รับรายได้ คุณ B แนะนำเพื่อนค่ะ คุณ 1 ถึงคุณ 10 เท่ากับคุณ B3 เนี่ยจะได้รับรายได้อยู่ที่ 9,000 บาท และวันนี้คุณ B8 บอกว่าพร้อมนะคะให้ช่วยนะคะ คุณ B8 ก็แนะนำเพื่อนเข้ามาทั้งหมด 10 ท่านเหมือนกัน ก็ได้รับรายได้ 9,000 บาทเหมือนกัน เห็นไหมคะ เพื่อนเราได้รับรายได้ด้วยเหมือนกัน วันนี้แล้วรายได้ของคุณล่ะ การที่เป็น Manager นะคะ เราจะรับรายได้อยู่ 2 ข้อหลักเลย ข้อแรกเลย วันนี้เราแนะนำมา 1 ท่านนะ เราจะได้รับอยู่ที่ 1 ลิงก์คือ 1,575 คนถูกไหมคะ เมื่อเราแชร์ออกไป แล้วเพื่อนตัดสินใจเป็นไซส์ B วันนี้เรามีทั้งหมดนะคะ ชั้นนี้คือ 10 คนใช่ไหมติดตัว คูณ 10 ค่ะ เป็น 15,750 บาท และข้อที่ 2 ค่ะ รับรายได้จากส่วนต่างจากคุณ B นะคะ และคุณ B3 และคุณ B8 นะคะ เริ่มต้นนะคะ ส่วนต่างอยู่ที่ 675 บาท 675 บาทมาอย่างไรนะคะ 675 บาทจะมารูปแบบนี้ค่ะ วันนี้คุณเป็น Manager คุณส่งลิงก์ให้เพื่อน เพื่อนตัดสินใจเป็นไซส์ B นะคะ จะได้รับรายได้อยู่ที่ 1,575 บาทนะคะ และวันนี้ใต้องค์กรของเรามีคุณ B3 กับคุณ B8 ใช่ไหม ที่เป็น B แนะนำ B เขาจะได้รับรายได้ส่วนของเขาอยู่แล้วคือ 900 บาทถูกไหมคะ วิธีการหาส่วนต่างเราเอามาลบกันค่ะ นะคะ นี่ 675 บาทมาจากตรงนี้ที่ Manager ท่านนี้จะได้รับนะคะ โอเค นี่ก็คือเป็นที่มาค่ะของนะคะรายได้ของข้อนี้นะคะว่า 675 บาท มาจากส่วนต่างที่จ่ายคุณ B3 และคุณ B8 ไปแล้วนะคะ เอา 675 บาทเนี่ยตั้งคูณด้วย 20 คนค่ะ 20 คนมาจากตรงไหนคือชั้นนี้ค่ะ ชั้นที่ 2 เป็น 20 คน คูณแล้วนะคะจะได้ยอดเงินอยู่ที่ 13,500 บาทค่ะ คุณเอารายได้จากข้อที่ 1 และข้อที่ 2 มารวมกัน จะเป็นรายได้นะคะทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 20,000 ค่ะ 9,250 บาทค่ะทุกคนนะคะ ให้ท่านดูอย่างนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราช่วยคุณ B3 ได้ 9,000 ถูกไหม และช่วยคุณ B8 ได้ 9,000 ในส่วนของคุณเองที่ไปช่วยเพื่อน 2 คนนี้ให้มีรายได้ givemore นะคะ ให้ถือว่าคุณเป็น Manager รับรายได้ 29,250 บาท